อ๋ออันนี้อันนี้ขออนุญาตยกชื่อเนาะเหมือนอย่างสมมุติว่าอยู่ๆมีรถมูลนิธิปวีนาอย่างเงี้ยมาจอดข้างบ้านฉันฉันก็ต้องเอ๊ะนะว่าเอาอีบ้านนี้ทำอะไรอ่ะ
รู้ว่า เออ เออ
อุ๊ยยังไงอะคะเอ้ย่
ใช
มูลนิธิปวีนาเข้า
อ้าวอ้าวอ้าวแขกมาแล้ว เก็บที่นอนหรือยัง ไปไปเก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
สวัสดีค่ะ นกค่ะ
อ่าเราสองคนกับรายการลูกอีช่างเก็บนั่นเองนะคะวันนี้แต่งตัวแปลกตาไปอาจจะแบบยังไงเหรอคะอะไรเงี้ยไม่ค่ะเรามาคุยกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องจริงๆนั่นก็คืออันนี้เรื่องเกี่ยวกับนกโดยตรงแต่จะบอกว่าเกี่ยวกับนกโดยตรงแล้วไม่เกี่ยวกับฉันหรอก็ไม่ใช่นะ
อืม
มันเกี่ยวกันไปหมดแหละมันเป็นเรื่องของจริยธรรมค่ะจริยธรรมในการทำวิจัยต่างๆต้องมีด้วยหรอ
มีสิ สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่บางทีไม่ได้ตระหนัก
หรอ อ่า
อา
มีใจจะมุ่งแต่ไปแต่เป้าหมายเท่านั้น
ใช่ ต้องการข้อมูลตรงนี้อยากคุยกับคนนี้อะไรอย่างงี้
ฉันพุ่งเข้าไปถามเขาเลยฉันรู้จักเขาฉันถามเขาได้
ใช่
แต่จริงๆคือไม่ควร
ทำไม่ได้
ไม่ใช่แค่ไม่ควรนะไม่ได้
ใช่ สิ่ง ข้อ ข้อมูลที่ให้ได้ ข้อ ข้อมูลนั้นน่ะ ต่อให้ได้มาก็ใช้ไม่ได้
อ๋อเหมือนประเภทเหมือนประเภทที่เขาบอกว่าเป็นแบบผลไม้พิษไหมคือเมื่อได้มาด้วยวิธีที่ผิดเนี่ยผลลัพธ์คือต่อให้มันจะได้มาก็ถือว่า
อืม อืม ไม่ได้ ก็ต้องทำใหม่ เก็บใหม่
อ่า
อยู่ดี แถมยังอืม
อ่าดังนั้น คือวันนี้ค่ะที่เราที่เราที่เราแต่งตัวอย่างนี้กันมาเนี่ยเพราะว่ากลุ่มที่เราจะต้องให้ความสำคัญคือจริงๆมันแล้วมันทุกกลุ่มแหละสำหรับคนทำวิจัยเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาเจาะพูดในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นว่าเป็นเด็กเป็นผู้หญิงเป็นกลุ่มผู้แบบแฮนดิแคปมีความบกพร่องอะไรใดๆต่างๆเนี่ยแต่อีกหนึ่งกลุ่มที่หลายๆทีเนี่ยบางทีไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งจริงๆแล้วมีการไปทำวิจัยเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์เยอะหรอในแง่ไหนบ้างอ่ะต้องถามอย่างนี้ก่อน
อืม อืม อา อย่างของที่นกเคยทำเนาะที่นกทำอยู่เนี่ย
อืม
ก็จะมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ทาง เอ่อ เขาเรียกว่า จริง ๆ กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาอยู่ในทุกที่นะแต่ถ้าจะพูดถึงความหนาแน่น
อืม
อ่าเขาอยู่กันเป็นชุมชน
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างเช่น พื้นที่ที่อยู่แบบติดประเทศเพื่อนบ้านอะอย่าง
ตามตะเข็บ
อาต่าง
ขอบต่างๆ
ๆใช่ แล้วก็จะมีที่อยู่ใน เอ่อ ค่ายผู้ลี้ภัย อันนั้นเขาก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์
อืม อือหือ
อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันก็จะที่
อืม
ที่เคยไปทำก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนั้นค่ะ
อ่ะ ซึ่งเนี่ยวันนี้เราก็จะคุยกันในสโคปประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
ดังนั้นข้อมูลที่จะเข้าไปทำวิจัยโอ้ถ้าถ้าแบบนี้มันก็คือเป็นเรื่องที่หลากหลายมากคือคือหมายถึงว่าเป็นข้อมูลการวิจัยที่อะไรก็ได้อะสิมันกว้างมากนะคือเราจะไม่มานั่งถามถึงเรื่องความคับแค้นเขาอย่างเดียวถูกปะ
อือฮึ
แต่เราก็ต้องถามถึงความต้องการของเขาเขาต้องการอะไรอยากจะไปตรงไหนต่อสิ่งที่เขาคาดหวังหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมเกี่ยวไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ ก็คือว่า อย่างเวลาที่นกไปทำวิจัยเนาะ มันจะมีประเด็น
อืม
เราจะเข้าไปพร้อมกับโครงการ เข้าไปพร้อมกับประเด็น อย่างเช่นว่า
อืม
อ่า เราจะทำประเด็นเรื่องของเด็กไร้สัญชาติ ก็คือเป็นเด็กชาติพันธุ์ที่ไร้สัญชาติ
อ่า อืม ก็คือว่าลี้ภัยมาหรืออพยพมาจะด้วยเหตุใดก็ตามอาจจะสงครามอาจจะเรื่องของความเป็นอยู่หรืออะไรก็ตามมาอ่ยู่ตรงนี้
อ่า อ่า อ่าใช่ ใช อ่า และ
ไม่มีสัญสัญชาติเดิมก็
ก็ก็
มันไม่ automatic ใช่ไหมของเออ
ใช่ คือมันจะเป็น คือมันจะเป็นอย่างงี้ค่ะว่า น้อง น้องเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่มีสัญชาติด้วยความ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างเนาะ
อืม
บางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีความกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเอาลูกไป ไปแจ้งเกิด
อืม
แล้วตัวเองจะโดนจับหรือเปล่า เพราะว่าตัวเองก็หลบหนีเข้าเมืองมา
เออ
ตัวเองก็กลัวโดนจับ
เออก็จริงก็ไม่กล้าแล้ว
ก็ไม่กล้าเอาลูกไปแจ้งเกิด อะ อันนี้คือเหตุ เป็นแค่เหตุหนึ่งนะแต่จริง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ๆ มันมีหลายเหตุกว่านั้นใช่
ยกตัวอย่างอ่ะยกยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นแล้วกันอ่ะ
ใช่ ทีนี้ก็คือบางทีเนี่ยจนน้องโต ๆ ไปเนี่ย ก็ไม่มีบัตรประชาชน พอไม่มีพอการที่เราไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย
อืม
คือเราทุกคนเกิดมาเป็นคนไทยเนาะ คืออย่างที่อยู่ใน
อ่ะฮะ
ณที่เนี้ย
ก็จะอยู่ในระบบแหละของเรา
อ่า เราก็อยู่ในระบบ เราก็ไม่ได้ตระหนักว่า อ้าว แล้วการไม่มีบัตรมันสำคัญยังไงล่ะ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาอะไรเหรอ
เออ เออ
คือด้วยความที่เราไม่มีบัตรเนี่ย ก็คือว่าทำให้เราไม่ได้รับการระบุว่าเป็นคนไทยเนาะ
อืม
บางทีเนี่ย แม้เราจะฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้เติบโตมากับโรงเรียนไทยเออ
ได้ทุกอย่างเลยพูดเออ
แต่พอเราไม่มีบัตรปุ๊บเนี่ย เรายืน ไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นคนไทยเนี่ย พวกสิทธิต่าง ๆ ที่เราควรจะได้เนี่ยเราไม่ได้
อืม
อย่างเช่น สิทธิทางด้าน เอ่อ การศึกษาเนาะ อย่างเวลาที่ใช่อย่างเวลาที่อย่าง
อ่ะอย่างแรกๆเห็นชัดเลย
อ่า ถ้าอย่างเด็กไทยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขามีประสบแบบปัญหาอย่างแบบ เออ เรื่องของไม่มีเงินทุนในการเรียนต่อในระดับปริญญาตรี
อืม
หรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาสามารถที่จะไปขอกู้ยืมเงินได้แบบเนี้ยนะคะ
อ่ะเข้าระบบก็เข้าระบบไปกู้ยืมเงินจากรัฐจากอะไรก็ว่าไป
เข้าระบบไปจะ กยศ. จะอะไรก็ว่าไปแต่อันเนี้ยไม่ได้
อ่า
น้องก็จะไม่ได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้บริจาคที่เป็นแบบ อ่า เป็นผู้บริจาคที่เขาแบบ อะ อย่างสมมุตินก อย่างเงี้ย
เออ
บอกว่า เออ ฉันอยากช่วยน้องคนเนี้ยที่เขาเป็น
ซึ่งต้องระบุตัว
อา อยาก ช เอ่อ ก็คือแบบอยากช่วยน้องที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์
ค่ะ
ก็ให้เงินเป็นทุน เป็นเงินทุนการศึกษาไปอาแบบเนี้ยก็ได้
อืม
แต่ถ้าสมมุติ
โอ้โหแต่เด็กเป็นร้อยเป็นพันคุณ
เท่าที่สำรวจล่าสุดมีหลักแสน เกือบล้านคนนะ
เฉพาะพื้นที่ตาม
เฉพาะในประเทศไทยในประเทศไทยเนี่ยเออ
ในประเทศไทยนะอ่ะพื้นที่อย่างเงี้ย
เออ เกือบล้านนะ เกือบ หนึ่งล้าน คน เยอะมาก
โอ้
ใช่ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าดังนั้นน้องๆที่เราเห็นที่เราเห็นอยู่อยู่ในชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปแจ้งเกิดแล้วมีใบเกิดมีเลขประเอ่อเลขประจำตัว
ใช่ ใช่
ถูกไหมดังนั้นคือมันจะมีปัญหาตั้งแต่เข้าโรงเรียน
อืม
ไปเลย
ตั้งแต่ได้เข้าโรงเรียนเลย ก็คือจะเป็น แต่ว่าโรง โรงเรียนที่เขาตั้งอยู่ในพื้นที่เหล่าเนี้ย
ค่ะ
เขาก็จะมี คือคุณครูเขาก็จะเข้าใจแหละ ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาก็จะเข้าใจว่าจะมีเด็กกลุ่มนี้อยู่
อ่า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  อ่าฮะ
เอา แล้วเขาก็จะมีการลงทะเบียนพยายามที่จะแบบ
พยายามจะทำอืม
อ่า ให้น้องได้เข้าไปเรียนนะคะ แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ว่า พอเด็กเขาเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย ก็จะเกิด คือเด็กเนาะ ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ย อย่างที่นก เอ่อ ทำวิจัยมาเนี่ย
ค่ะ
เด็กเล็กเนี่ยค่ะเขายังไม่ค่อยตระหนักหรอก คือเขาเด็กอะเขาก็เล่นเล่นไปวัน
ก็เด็กอ่าเด็กน้อยอ่า
ๆ แต่พอน้องเริ่มโต
อืม
เริ่มเรียนมัธยมต้นเนี่ย น้องเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ ต่อให้ฉันเรียนไป ฉันก็ ไม่ได้จะ
ก็จะไปไหนต่อชีวิตก็ไปทำเรียน
จะไปไหนต่อล่ะ ก็กลับไปก็กลับไปอยู่ชุมชนเรียนสูงไปก็เท่านั้น
เรียนสูงไปก็เท่านั้นอืม
บางคนออกจากระบบ ไปเป็นแรงงาน
ไปโดยสมัครใจเพราะว่า
โดยสมัครใจใช่
มันไม่รู้ว่า
อา แล้วทีนี้พอไปทำ พอไปทำงานเนี่ย ค่าแรงก็ได้น้อย เราไปถามว่าทำไมค่าแรงได้น้อยกว่าแรงงานไทย
อ่า อ่าฮะ
อ่า นายจ้างเขาก็ให้เหตุผลว่า ก็เป็นเพราะว่า เอ่อ คุณไม่มีบัตรประชาชนน่ะ เกิดอยู่ดี ๆ อะ เราให้เงินคุณไป แล้วคุณไม่มาทำงาน เราจะไปตามที่ใครอะ
อ่ะหรือเกิดอ่ะพูดกันจริงๆว่าอ่ะถ้าสมมติว่ามีปัญหาเกิดอะไรขึ้นมา
อืม นู่นนั่นนี่อาชญากรรมนู่นนั่นนี่
เออ เออไปอีก
เขาจะทำยังไงล่ะ เขาก็ต้อง เขาก็ต้อง
อ่า
ส Play safe ที่สุด
อ่า save ตัวเองไว้ก่อน
ใช่ หรืออย่างเวลาไป เอ่อ การเดินทางอะค่ะพี่ทราย
ค่ะ
คืออันเนี้ยนกก็เพิ่งรู้จากการทำวิจัยเลยว่า เด็กที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ หรือว่าคนที่ไม่มี เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ คนที่ไม่ได้รับสัญชาติเนี่ยเป็นกลุ่มคนไร้สัญชาติเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเดินทางออกนอกพื้นที่เนี่ย เขาต้องทำเรื่องขอนะ
ไม่ได้หมายถึงออกนอกประเทศด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ แค่ออกนอกอำเภอเนี่ย ต้องทำเรื่องขอนะ
สมมุติว่าเกิดที่อำเภอนี้อยากจะเข้าเมืองเพื่อไปไม่รู้แหละจะอะไรสักอย่างจะไปโรงพยาบาลจะไปหา
อาไปเยี่ยมญาติ ไปโน่นนั่นนี่
อ๋อหาญาติอะไรนี่ก็ไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้ไปไม่ด้วยจะด้วยเหตุอะไรก็ตาม
พอดีเพื่อนย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งเงี้ย
ก็ ก็ต้องไปขอ ก็ไป ต้องไปขอที่อำเภอไปทำเรื่อง
ซึ่งคำว่าขอก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ ถูกไหม
ใช่ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจ
เออ
หรือว่าถ้าอย่างเป็นเด็กเนี่ย ทางโรงเรียนบางทีเขาจะออกใบรับรองให้ว่า เป็นเด็กที่
น้องเรียนที่นี่
เรียนอยู่ที่นี่จริง ๆ แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาหน่อย ก็จะมีปัญหา
เออดังนั้นคือหัวหัวข้อวิจัยในแนวทางเนี้ยแล้วยังไงอะคะเราเราเราก็ถามกับเจ้าตัวเลยไม่ได้เหรอ
อืม
ในเรื่องจริยธรรมที่เราจะไปทำวิจัยเขาคือมันมันมัน เรานึกไม่ออกอย่างสมมติว่าถ้าเราจะสัมภาษณ์คนสักคนหนึ่งใช่ไหมอะเราจะสัมภาษณ์นกเราก็โทรนกเราอยากจะคุยกับนกในเรื่องประเด็น
อืม อือฮึ
ดังต่อไปนี้นกสะดวกไหมอ่ะนัดวันนัดเวลาจบ
ค่ะ อืม
อันนี้คือเราอันนี้คือเราเราเรากับเราสองคนแต่ว่าถ้าเป็นสมมุติเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเงี้ยอ่ะไม่เฉพาะเด็กหรอกเอาเอาทั้งหมดเนี่ยมันมันจำเป็นจะต้องมีอะไรที่เฉพาะเจาะจงลงไปอีก
อืม อือฮึ อืม จริง ๆไม่ใช่แค่กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ทุกกลุ่มที่ คนทุกคนที่เราไปทำงานวิจัยด้วยที่เราจะเอาข้อมูลของเขาไปเผยแพร่เนี่ย
อืม
เราต้องมีหลักจริยธรรมการวิจัย
อืม
หมายความว่า เราต้องขออนุญาต ขอข้อมูลเขาก่อน คือมันจะมีใบขออนุญาตเลย
อืมมีฟอร์ม
มีฟอร์มขึ้นมาว่า
อ่ะฮะ
เหมือนกับว่าแนะนำ แนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อนี้ ๆ ๆ นะ
มาจาก
มาจากไหน แล้วฉันมาคุยกับคุณเนี่ย เพราะเหตุอะไร ด้วยวัตถุประสงค์อะไร
อ่า
ข้อมูลที่คุณให้เนี่ยจะถูกนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
อ่าจะถูกผ่านสายตาใครใดๆบนโลกนี้อ่า
อ่าจะถูก อาใครได้บ้างอา แล้วก็ตัวตนของคุณเนี่ยจะไม่ได้ถูกเปิดเผย คือเราจะไม่แบบ
อืม
ไม่เปิดเผยทั้งทางตรงทางอ้อม ทางตรงหมายความว่าเปิดเผยชื่อนามสกุล
ชื่อ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
เออ ทางอ้อมก็คือ อ อืม ไม่ได้บอกชื่ออะค่ะ แต่บอกว่าบ้านตั้งอยู่แถวนี้อำเภอนี้
อ่าโอเค
อะไรเงี้ย อันเนี้ยแบบเนี้ย อืม
หรือว่าจะเอาผลงานเอ่องานวิจัยของเราไปตีพิมพ์เพื่อนำเสนอในฟอรัมไหนคือต้องบอกเขาไปให้หมด
คือเราอาจจะบอกเขาได้ว่าจะถูกนำไปใช้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเรา
อ่า
หัวข้อนี้
เช่นเช่นยกตัวอย่างอันมันมีมันพอบอกได้ไหม
เช่นอะ
เช่น นำเสนอ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อาใช่ใช่ ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่รายงานนำเสนอออกไปค่ะ คือมันจะมีขั้นตอนต่อจากนี้อีกนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ต่อจากการที่เราไปสัมภาษณ์เนาะ
อ่า
คืออย่าง คือเวลาที่เรา เอ่อ ก่อนจะไปสัมภาษณ์เขาเนี่ย เราเอาใบ เอาเอกสารไปแจกเขา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ว แล้วเราก็บอกเขาว่าจะถูกนำไปใช้เนี่ยใน เอ่อ วัตถุประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ
อืม
โครงการในกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งพอหลังจากนี้เนี่ย พอเขาให้ข้อมูลเรามาแล้วเนี่ย
อือฮึ
เราจะเชิญเขาเนี่ยให้มาเข้าร่วมรับฟังอีกทีหนึ่ง อ่าเราก็จะจัด
อ่า
อ่า จัดเป็นประชุมจัดเป็น
เป็น session ขึ้นมา
อ่า เป็นกิจกรรมอะไรขึ้นมาก็ตามแต่แถลงคงแถลงข่าวอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราก็เชิญเขามา
อืม
อ่า เชิญเขามาเข้าร่วมเขาจะมา
ว่าอันนี้แหละที่เราขอคุณไว้
ใช่ ๆ เขาจะมาไม่มาไม่ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเออแต่ว่าเราก็ได้แจ้งเขาแล้ว
ไม่ใช่ประเด็นอ่า
แบบเนี้ยน่ะค่ะ
โอเค โอเค
อา แต่ว่า แล้วก็หลังจากนี้ในเรื่องของ แล้วเราก็จะต้องมีบาง บางประเด็นที่เราต้องบอกเขาในเอกสารด้วย อย่างเช่นว่า เอ่อ คำถามทุกคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ไม่บังคับให้ตอบ
อ
อ่า ถ้าเราเจือคำถามนี้เรารู้สึกว่าไม่อยากตอบเราขอข้าม
ม
เราบอกว่า เออ คำถามนี้ขอข้ามค่ะ แบบเนี้ยได้
อืม
แล้วก็การที่คุณขอข้ามไม่ตอบคำถามเนี่ย ไม่มีผลกระทบ
ต่อการเป็นอยู่ในชีวิตใดๆทั้งสิ้น
อะไรเลย ของคุณเลยใช่ ไม่ได้หมายความว่า
ไม่ตอบแล้วออกไปจากหมู่บ้าน
อา ไม่ตอบแล้วจะไม่ได้เงินสนับสนุน จะไม่ได้การโครงการอะไร ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว อืม
ขอให้ตอบอย่างที่มันเป็นจริงๆและคุณต้องการจริงๆไม่สบายใจหยุด
ต้องการใช่ ใช่ หยุดได้ขอ
อ่า
ขอที่จะหยุด หรือว่าขอที่จะนัดใหม่ แบบบางทีเรื่องบางเรื่องมันแบบ
อ่า
Trauma เนาะ มันเพิ่งเกิดอะ
อืมอืมอืม
มันเหมือนกับ
อ๋ออ๋ออ๋อหมัดหมาด
หมาด ๆ เลย เพิ่งโดนสามีแบบซ้อมมาหมาด ๆ เลยแบบเนี้ย
เออ
แบบผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแบบเนี้ย
จะมาแบบนั่งแคะถามกันเนาะ
เออ จะมาแบบ อ อื้อฮือ อะไรอย่างเงี้ย คือคนเราแบบจิตใจมันยังแบบตกใจอยู่
เออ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 
ยังอะไรอยู่ อย่างงี้เนาะ เออ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะบอกเขาว่า เอ่อ เราเนี่ยจะไม่เผยแพร่ข้อมูลให้กับบุคคลที่ สาม แล้วก็เวลาที่เวลานกไปสัม
อืม
ไปสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ นกจะใช้เป็นรหัส คืออย่างเช่น นกจะไม่เขียนนะว่า เอออินพี่ทราย
พี่สาย
อินทิรา อะไรเงี้ย นกจะไม่ใส่ชื่อ
เออ
นกจะตั้งเป็นรหัสว่า อาจจะเป็นแบบเออ
ไอหนึ่ง
ไอ หนึ่ง แล้วก็เขียนเป็นวันที่
อ่า
แบบเนี้ย
อ่า
อา แล้วก็ อะไรก็ตามที่เวลาเราบางทีเราคุยกับ เราคุยกับผู้ เอ่อคนที่
กับ
เอ่อ กับ คเอ่อ
subject
สอ่า
อ่า
กับคนที่เราคุยด้วยเนี่ย บางทีเขาพาดพิงคนอื่น อ่า เขาอาจจะพาดพิงแบบ
เออ ลูกบ้านนั้นนะคะเขาก็ทำนะคะอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ บ มีการเปิดเผยชื่อ หรืออะไรแบบเนี้ยไม่เป็นไร
อืม
เราจะตัดตรงนั้นออก เรา skip ออกให้
คือให้เขาได้พูดอย่างที่เขาต้องการจะพูดจริงๆไปก่อน
อา ใช่ ใช่ แล้วก็จะมี เราก็จะบอกเขาอีกด้วยว่า ถ้าผ่านไปแล้วเนี่ย อย่างเช่น สมมุติสัมภาษณ์วันนี้ กลับไปนั่งคิด เออ ไม่ไม่น่าพูดแบบนี้เลยอะ
ไม่ ไม่น่าพูด
ติดต่อเราได้ เราตัด
เออ
เราตัดออกให้เลย เราตัดตั้งแต่ต้นคลิปเลย
ต้องด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้อง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบแหมพี่คะแต่มันดีมากเลยนะคะ part นั้นอะ
เออ ไม่ ๆ ๆ เราก็คือจะบอกว่า โอเคค่ะ ตัดออกให้เลย ก็คือจะตัดต่อตั้งแต่วิดีโอเลย เอ๊ย ตั้ง ตั้งแต่คลิปเสียงเลย
ว่ามันจะไม่มีอันนี้มันจะหายไปจากโลก
ใช่ เราจะไม่ เราจะไม่ให้คนรับรู้ว่าเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณบอกเรามา
เออ จริงๆแล้วมันดูเป็นสำหรับเรานะที่เราฟังมันดูเป็นขั้นตอนมาตรฐานอยู่แต่แสดงว่ามันเคยมีเหตุที่ผิดจริยธรรม
อืม
มัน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 ผิดในตรงไหนได้บ้างแล้วมันจะส่งผลยังไงได้บ้าง
ใช่ อืม จริง ๆ ถ้ามันผิดจริยธรรมอะนะคะ ก็คือว่า
อ่ะใช้ไม่ได้ละอย่างหนึ่งที่นกบอกอ่ะแน่
อย่างหนึ่งใช่ไหม อา อย่างที่ สอง ก็คือถ้าข้อมูลของเขามันรั่วไหลออกไปอะ
ๆอืม
มันหลุดออกไปแล้วคนรู้อะ
อืม
คนรู้แล้วก็อย่างบางประเด็นเนี่ย ประเด็นที่นกทำมันเป็นประเด็นที่จะค่อนข้างแบบมีความละเอียดอ่อนเนาะ มีความเซนซิทิฟ
อืม
เนาะ เออ อย่างบางทีพูดเรื่องเด็กโดนล่วงละเมิดทางเพศแบบเนี้ย หรือว่าแบบ
คือมันส่งผลกับเขาทั้งชีวิตนะ
ใช่เออ
เออ
หรือว่าแบบเด็กที่โดนแบบอะไรอะ โดนค้ามนุษย์ อะไรอย่างเงี้ย
อื
คนที่เคยแบบผ่านประสบการณ์แบบ
ม
Domestic อะไร การทำร้ายภายในครอบครัว
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย คือบางที บางทีมันเหมือนกับเรื่องแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าแพร่กระจายออกไป
ในชุมชน
แพร่กระจายออกไปในชุมชน ในวงกว้าง เขาก็อยู่ไม่ได้ เขาก็อับอาย แบบเนี้ยก็มี
อื
อา
ม
แบบเนี้ยค่ะ หรือว่าอย่างแบบ เออ บางทีเนี่ยเราก็ เวลาที่เราคุยกับเขา เราต้องดูปฏิกิริยาของเขาด้วย
อือหือ
เนาะ อย่างเช่นว่าแบบ เออ บางทีนกจะพูดก่อนเลยว่า เอ่อ ตรงเนี้ยถ้าไม่สะดวกตอบไม่เป็นไรนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขาอย่างงั้น
อืม อืมประเด็นเปราะบางที่นกพูดถึงนี่คืออะไรบ้างอ่ะแต่แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มวิจัยอะค่ะต่อให้เปราะบางหรือไม่เปราะบางก็เราต้องดำเนินการตามจริยธรรมนี้
ใช่
เสมอ
ใช่
อ่าถูกไหมคะแต่ว่าอ่ะอันนี้โดยเฉพาะไปที่กลุ่มเปราะบางที่ที่นกได้แบบมีประสบการณ์จริงคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างอะ
ใช่ อืม ก็ส่วนใหญ่ก็เยอะนะ อย่างเช่นอะ
เออ
ค้ามนุษย์ โดนทำโดนถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โอ้ โอ้
อา แล้วก็บางทีมีทับซ้อนไปอีก ล่วงละเมิดทางเพศโดยคนในบ้าน
อืม
อย่างเงี้ย อ่าโดนแบบอะไรอะ
โห
โดน เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรนะ ทำร้ายร่างกายในบ้านอ่า
อ่าอ่าซึ่งไม่ไม่เฉพาะแต่กับเด็กๆคนโตๆก็สามารถประสบเหตุแบบนี้ได้เราก็คือเข้าไปทำวิจัยตรงนั้นอันนั้นคือคือฟังฟังดูแล้วอ่ะมันมันเป็นมาตรฐานที่ผู้สัมภาษณ์ส่วนใหญ่ต้องรู้ไหมมันเคยมีคนไม่รู้หรือพลาดหรือยังไงหรือเขาอินหรือเขาอะไรหรือเขายังไงเออ
โดน Abuse ใช่ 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 มันก็เคยมีมันก็มี อ่า มันก็มี อ่า มันก็มีตั้งแต่เรื่องอิน อย่างที่บอกอะค่ะ
เออ
บางทีเนี่ยแบบ เอ่อ บางคนก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องราวตัวเองแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราก็ไปอินกับเขาด้วย ไปร้องไห้กับเขา ไปอะไรกับเขาด้วย
อ่า
ถามว่าทำได้ไหม จริง ๆ นกมองว่า เอ่อ จะทำอะก็ทำได้แต่ว่า
แต่เป็นพื้นที่อันตรายนะ
ใช่แต่ว่า
หมายหมายถึงทาง
ทางใจใช่
ทางใจ
แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่ามันกลายเป็นว่าทำให้สิ่งที่มันควรจะอยู่ตรงกลางเนี่ย มันเริ่มที่จะมัน
อคติ
อคติแล้ว มันเริ่มที่จะรู้สึกว่า อุ๊ย เขาน่าสงสารจังเลยเนาะ
อืม
เขา เราไม่ได้หมายความว่าคนที่โดนสามีทำร้าย หรือว่าคนที่โดนล่วงละเมิดทางเพศเป็นคนไม่น่าสงสารนะเพียงแต่ว่า
อือฮึ แต่เราต้องไม่มีอารมณ์ตรงนี้
ถูกแต่เราจะต้องไม่ได้เอาอารมณ์ของเราเข้าไปใส่
อืม อืม
อา ดังนั้น
คือจะมาเขียนแบบ
ใช่
เขาก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่โดนอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
ไม่ได้
ละ อันนี้ไปเขียน ไปเขียน ไปเขียนข่าว อันเนี้ยได้
อ่า
อ่า แต่ว่าจะเขียนวิจัยไม่ได้
แต่งานวิจัย
คือไม่ควร เราไม่ควรที่จะชี้นำ
ชี้นำ
หรือว่าเราไม่ควรที่จะแบบว่า คือถามว่าทำได้ไหมในบางกรณี มันอาจจะทำได้ อย่างเช่น เป็นเรื่องของการทำ case study ทำกรณีศึกษา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยว่า
ยกเคสต้องให้รายละเอียดอยู่แล้ว
อา จากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคจนเรียนจนเรียนหนังสือจนจบเลี้ยงลูก
อืม อ่า
ที่อะไรอย่างเงี้ยเติบโตขึ้นมาได้
ได้
อ่า แบบเนี้ย อันเนี้ยได้
โอเคในแง่บวก
ในแง่บวกใช่
อืม
แต่ว่าอย่างบางทีเนี่ยเวลาเราไปอินกับเขามากเกินไปเนี่ย ด้วยความที่อินมากเกินไปมันทำให้บางทีเนี่ยเรามีอคติ
อืม
เวลาเราเขียนหรือว่าเวลาเราอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ตรงกลางซะทีเดียว
เราไม่ได้นำเสนอข้อเท็จจริง
ใช่ มันกลายเป็น มันกลายเป็นข้อคิดเห็น
อ่า
อ่า มันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง อันนั้นส่วนหนึ่ง
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือบางทีเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เรามักจะพบเจอในบางครั้งก็คือเรื่องของการถ่ายภาพ อ่า บางทีเราไปถ่ายรูปของคนที่เราไปสัมภาษณ์ ซึ่งถ้าคนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาเป็นอย่างที่คราวก่อนๆเราคุยกันไปอะนะคะว่าเราทำวิจัยเนี่ยเรา
อืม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 
เราทำได้กับคนจริงๆการขอ การขอข้อมูลการวิจัยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจริ- จริยธรรมการวิจัย ซึ่งต้องขอทุกคนอยู่แล้ว
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนที่เราไปทำวิจัยด้วยเนี่ยเป็นคนเปราะบาง
อืม
อย่างเช่นที่นกพูดไปคราว คราวก่อนนู้นนะว่าถ้าเราจะทำวิจัยทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับคนหนึ่งคนเนี่ยทำ
อืม อืม
เราก็ทำได้ อย่างเช่นที่นกยกตัวอย่างว่าไปสัมภาษณ์ท่านมุ้ยอ่ะ
อ่า
ไปทำชีวประวัติของท่านน่ะแล้วเราไปถ่ายรูปคู่กับท่านน่ะ
ค่ะ
อันนี้โอเคไม่มีปัญหาอันนี้ได้
อืม ได้ก็บอกท่านบอกว่าหนูขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะวันนี้ทำวิทยานิพนธ์เสร็จแล้วค่ะได้
ถ่ายรูปด้วยนะคะ อ่า อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเป็น
อ่า
เป็นน้องที่แบบเคยแบบโดน
ผ่านการค้ามนุษย์มา
มาอะไรมาแล้วคุณไปถ่ายรูปกับน้องอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไงอ่า
ไม่ได้อ่ะ
แต่ แต่ทีนี้ก็จะมีมาอีกว่า อ้าว แล้วถ้าต้องการที่จะ เอ่อ พิสูจน์ล่ะว่าไปสัมภาษณ์เด็กมาจริงๆหลักฐานทำยังไง
อ่ะหลักฐาน
เราบอกว่าทำได้ ให้ถ่ายจากหลังน้องขึ้นมาแล้วให้เห็นหน้าเรา
เห็นหน้าเรา
ใช่
ก็คือสมมุติว่าเราเป็น subject ถ่ายอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่ใช่ได้
ถ่ายจากอย่างเงี้ยไปได้ อ่า
แบบนี้เป็นต้นค่ะ
โอเค
อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่
โห แล้วถ้าสมมุติสมมุติอ่ะก่อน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 จะม้วนตัวลงคืออยากรู้มากว่าถ้าเกิดการทำผิดจริยธรรมอ่าในเชิงงานวิจัยขึ้นมามันจะส่งผลอย่างไรบ้าง กับเราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมเพราะว่าคุยกันอยู่สองคนเองนกจะรู้ได้ไงว่านกแบบแอบอินหรือว่าถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ ถ้าพูดถึงว่ารู้ได้ยังไงอะเนาะ ก็อย่าง <chuckles> อย่างน้อยตัวเราก็รู้เนาะว่าสิ่งที่ทำมันไม่ได้ถูกต้องเนาะแต่กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนกจะมีเป็น
เออ
database เอาไว้
อ่ะฮะ
อ่า อย่างเวลาที่เราไปสัมภาษณ์ใครก็ตามแต่เนี่ยนะคะ เวลาที่เราเอ่อทำงานให้กับองค์กรต่างๆเนาะ
อืม
เราก็จะเอา consent form ให้เขาดู แต่ว่า consent form เนี่ยมันจะไม่มีชื่อ
อืม อืม
มันจะมีแต่รหัส
อ่าโอเค
อ่ามันจะมีรหัสให้
ไม่ได้ระบุว่าวันนี้คุณนกไปสัมภาษณ์คุณอินทิรามาอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่เอ่อสัมภาษณ์
อ่าจะมีรหัสให้ใช่
subject ที่ I
ใช่ แล้วก็อ่า
อะไรใดๆเออ
แล้วก็รหัสเนี้ยก็จะไปถูกตั้งเป็นรหัสเดียวกัน
อืม
อยู่ในไฟล์เสียง อยู่ใน
อ่า
อ่า ถอดเทปข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นไฟล์
ข้อมูลประกอบทั้งหมด
ก็ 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 ก็จะเป็นแบบเนี้ยหมดเลยอ่า
อืม
แต่ส่วนที่แบบว่าอย่างที่นกพูดไปตอนแรกว่า ถ้ามีส่วนที่ไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามอะไรเงี้ย
อืม
นกจะทำเป็นจุดไข่ปลาไว้ แล้วก็เขียนวงเล็บเอาไว้ว่าพาดพิงบุคคลอื่น
อืม ได้ไปคุยกับจุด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 เมื่อที่ที่ณสถานที่จุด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 อ่าว่าไป
อ่า ใช่เออ อ่า ก็นกก็จะ แล้วนกก็จะเขียนเป็นคล้ายๆกับเป็นหมายเหตุเอาไว้ ว่าอันเนี้ยเป็นการพาดพิงบุคคลอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้
ความร้ายแรงถ้าผิดสมมุติสมมุติวันนั้นดิฉันอินมากอินมากใส่อารมณ์ตัวเองไปอย่างเต็มเหนี่ยวเพราะว่าแบบรู้สึกอินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเผลอชี้นำเผลอถามชี้นำหรือว่าอะไรไปแล้วก็มีการพาดพิงบุคคลอื่นส่งออกไปถึงถึงผู้ถึงเจ้าของโปรเจกต์โครงการความร้ายแรงของมันคือระดับไหน
มันก็มีหลายระดับเนาะ ถ้าพูดถึงความร้ายแรงเลยเนี่ย
อ่า
ถ้าอย่างเคสแบบเนี้ยเราไปชี้นำเขาไปอะไรเขาเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ย เอ่อ ข้อแรกก็คือถ้าหากเขา เขารู้ ถ้าหากว่า
อืม
เออ องค์กรเขารู้เนี่ย เขาก็อาจจะต้องดูแหละว่ามันแบบเป็นถึงในระดับไหนได้บ้างนะคะ
อืม
ก็อาจจะถึงแบบว่า โอเค ไม่ยอมรับในงานชิ้นนั้นเลยไหม หรืออาจจะ
reject ทิ้งหมด
อ่า หรืออาจจะขอให้ไปทำการสัมภาษณ์มาใหม่ แบบเนี้ย
อ่ะยกเคสนี้ออกไปก่อน
อ่า
ช่วยไปทำมาใหม่นะคะ
ช่วยไปทำมาใหม่ หาหาเคสที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ
อ่า อ่า
แต่ว่าน้องว่ามองว่าความร้ายแรงจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนที่เราไปสัมภาษณ์มากกว่า
ใช่
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเวลาเราไปอินกับเขาหรือว่าเราเหมือนกับเหมือนกับไป เอ่อ ไปมีอารมณ์ร่วมอะเนาะ
อ่า
เราอาจจะให้ข้อมูลบางอย่างกับเขาเป็นความหวังให้เขา กลายไปเป็นความหวังใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันเจ็บสุดๆเลยนะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดขึ้นจริงอะ มันไม่เกิดขึ้นจริง เราจะทำยังไงอะอย่างเช่นแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอยู่ในครอบครัวที่มี มีลูกเป็น มีลูกเป็น เอ่อ เด็กพิการแบบเนี้ย
อ่า
แล้วสามีก็ติดเหล้าอะสมมุตินะอ่ะสมมุตินะ
อ่าอ่าสมมติสมมติอ่าสมมติเลยลอยลอยเลย
เออ ลอยๆขึ้นมาแล้วเราไปอินกับเขา เขาเล่าให้เราฟัง เราก็อุ๊ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะไป
โครงการเนี้ยค่ะ
เออโครงการนี้จะมาช่วยนะคะ
เออ
หรือว่าเดี๋ยวพี่จะไปบอกเพื่อนนะ พี่ เพื่อนพี่ทำองค์กรนี้ องค์กรนี้
อ่าอ่า
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาช่วยน้องนะ
อ่าแล้วก็หายไปเรื่อย
แล้วถ้าไม่มา แล้วคือถ้ามันมา ก็ ก็อาจจะดีไง แต่ถ้าไม่มาล่ะ
ๆหรือมาแล้วก็รับประกันไม่ได้หรือเปล่านก
ใช่ ความหวังของเขาล่ะ คือเราจะ เราเรา
เออ
เรา เราไม่ควรที่จะทำให้เขาเกิดความหวังแบบนั้น
โหเจ็บนะอันเนี้ย
เจ็บมาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในทางแบบสาธารณะเลยเนี่ย เกิดแบบมันมีรูปหลุดออกไป มันมีภาพหลุดออกไปแบบเนี้ย
เออ ผู้หญิงคนนี้โดนสามีทำร้ายมาตลอด
ใช่ แบบเนี้ย เออ หรือว่ามันอาจจะมีบางประเด็นที่มันอาจจะไม่ใช่เชิงจริยธรรมเป๊ะๆแต่ว่ามันก็เป็นความเกี่ยวข้อง
เออ อืม ค่ะ
อะ อย่างเช่น เดี๋ยวเนี้ย เอ่อ หน่วยงานภาครัฐเนาะ เขาก็จะแบบมีความตระหนักเรื่องนี้แหละก็จะมีอ่า
อืมอืม
มีคนล่วง โดนล่วงละเมิด มีคนอะไรแบบเนี้ยเยอะเนาะ เขาก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือเนาะเขาก็จะเรียกแบบเป็นศูนย์ให้ความช่วยเหลือต่างๆ
อืม อ่ะชื่ออะไรใดๆก็ว่าไป
อ่าว่าไป อ่า บางทีเนี่ยเวลาเราไปลงพื้นที่เราจะบอกเขาว่า เอ่อ ขอไม่เอารถ ขอไม่นั่งรถตู้ของศูนย์ช่วยเหลือไป ไป ไปสัมภาษณ์เคสนะ เพราะว่าคนข้างบ้านเขาก็จะต้อง
อ๋ออันนี้อันนี้ขออนุญาตยกชื่อเนาะเหมือนอย่างสมมุติว่าอยู่ๆมีรถมูลนิธิปวีนาอย่างเงี้ยมาจอดข้างบ้านฉันฉันก็ต้องเอ๊ะนะว่าเอาอีบ้านนี้ทำอะไรอ่ะ
รู้ว่า เออ เออ
อุ๊ยยังไงอะคะเอ้ยมูลนิธิปวีนาเข้าเพราะว่าอะอย่างมูลนิธิปวีนาก็คือคือจุดแข็งจุดเด่นเลยเนี่ยก็คือช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิงใช่มัน
ที่มีปัญหาใดๆมันก็
เออ มันต้องมี something wrong กับที่บ้านนี้ไหม มันความ มันต้องมีอะไรผิดปกตินะบ้านเนี้ย
อ๋อ
อา ใช่ เราก็จะบอกว่าเรา
โอ้รายละเอียด
เรา เรา เราขอเอารถคันอื่นไป เราขอไปในนามบุคคลอื่นอะไรเออ
เออ อืม
คืออย่าเอาสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยติดตัวไปมากเออประมาณนี้ค่ะ
เออกระเลิกไปจอดหน้าบ้านเขาเออ โอ้มันละเอียดอ่อนนะคือบางอันมันไม่ได้ถูกกำหนดไปอย่าง
ใช่
เป๊ะๆหรอก แบบไม่ใช่ข้อหนึ่งคุณต้องทำหนึ่งสองสามอะแต่บางทีมันก็ต้องเป็น
ใช่ อา เราต้องคิดแบบคิดให้รอบด้าน เอางี้ดีกว่า
อ่า
แล้วก็มันเคยมีเคสจริงด้วยนะที่เกิด ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ ไม่แน่ใจว่าพี่สายเคยได้ยินไหม แต่ว่ามันมี มันมีเหมือนกับว่ารูป เอ่อ งานนิทรรศการ
อืม
จัด จัดขึ้นที่หอศิลป์กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นงานนิทรรศการ จริง ๆ คนจัดนิทรรศการเนี่ยเขามีความตั้งใจอันดีแหละ
อืม
เกี่ยว เกี่ยวกับการจัดนิทรรศการนี้อะเนาะว่า
อืม
เด็กคนที่เคยมีชีวิตที่ไม่ดีมาก่อนน่ะ
อืม
แล้วเขาเติบโตขึ้นมาเป็นใคร เขาประสบความสำเร็จยังไงอา
อ่าอ่าอ่าอ่ะไอเดียดีนะอ่ะไอเดียดี
ไอเดียดี แต่ว่าแม้เราโตแล้วอะ เราก็ไม่ได้อยากให้คนรู้
ก็ไม่ใช่เรื่องที่อยากพูดถึง
ว่าสมัยเด็กเราเป็นอะไร
อืม
แล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยพอมันมีการพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมางานนิทรรศการนั้นก็ต้องจบ
อืม ลง
ก็คือเอา
อย่างเศร้า
อ่า ก็คือต้องย้ายออก
ๆอ่ะถ้าพูดกันอย่างภาษาชาวบ้านคือเขาไม่ฟ้องก็ดีแล้ว
ใช่ คือต่อให้มันผ่านไปแล้ว ยี่สิบ ปี สามสิบปี
ไม่ได้
เด็กคนนั้นเป็นใครเป็นไม่ได้อะ
นอก นอกจากเจ้าตัวเขาจะพูดเองนั่นเรื่องของเขา
ใช่ ใช่
คนเราความทานทนไม่เท่ากันเราคิดแทนเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะดีมากอะไรก็ตามก็คิดแทนเขาไม่ได้อยู่ดี
ใช่ เออ ใช่
อี พี นี้เดี๋ยวเราพอสตรงนี้ก่อนจริงๆแล้วประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับกลุ่มเปราะบางเน้นนะคะว่ากลุ่มเปราะบางซึ่งไม่ได้เฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่นกพูดคือหลายอย่างมันคาบเกี่ยวกันไปหมดทั้งเด็กผู้หญิง ผู้เข้าไม่ถึงโอกาสไม่ว่าจะในทางการศึกษาการใช้ชีวิตหรืออะไรมันเยอะมันมันหลากหลายมากอันนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บบางส่วนเนี่ยไว้คุยกันต่อใน
ใช่
อี พี หน้านะคะว่าลูกอีช่างเก็บกับเรื่องของประเด็นจริยธรรมงานวิจัยจะมีอะไรต่อวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หรือแม้แต่แบบว่าอย่างเนี้ยเออแบบบางทีเราไปรู้ว่าอ้าวแม่ฉันเคยเจอแบบนี้มาเหรอพ่อฉันเคยเจอแบบนี้มาเหรอ
เออจริงเรายังช็อกเลย
ใช่ไหมใช่ดังนั้นก็คือมันเป็นผลกระทบในวงกว้างมากแล้วยิ่งสังคมไทยเป็นสังคมที่แบบ
เออ มัน
ไปแล้วอะเออ
นะคะแป๊บเดียวมันรู้กันแบบแซบๆไปกันไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่
มันยากมันยากอะ
ใช่